สวัสดีครับผมก๊อฟนฤเดช ลัดดาวันนะครับวันนี้พวกเรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยของพวกเรานะครับมีกิจกรรมรับน้องเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างพี่กับรุ่นน้องแต่กิจกรรมในวันนี้จะสนุกขนาดไหนตามก๊อฟไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งคณะแล้วนะครับคณะอะไรครับ
คณะสถาบันพัฒนาบุคลากรการบินครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้น้องๆได้สนุกได้มีรอยยิ้มกันบ้างครับ
ครับก็มีกิจกรรมฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานการจับไหนะครับแล้วก็ฐานของการเล่นฟองสบู่ของน้องนะครับโดยมีการรวมของน้องๆที่สไลเดอร์ลงไปนะครับเกี่ยวกับฐานของวินัยนะครับ
คิดว่าจับไว้ตัวอะไรครับ
เหมือนแบบเป็นเหมือนกบแบบปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยค่ะ
คิดว่าเป็นเจลลดไข้อะค่ะ
ปลาไหลมั้งคะมันดึบๆอะค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
เรียนคณะ
นิเทศศาสตร์ค่ะสาขาสื่อสารการแสดงค่ะ
วันนี้กิจกรรมรับน้องพี่ๆทำอะไรให้เราภูมิใจบ้างครับ
จริงๆก็แบบรู้ว่าพี่เหนื่อยกันมากค่ะเพราะว่า3วันที่บีมมาคือแบบพี่เตรียมกิจกรรมเยอะมากแล้วก็วันนี้พี่ก็แบบทำได้สนุกจริงๆ
เอาละครับหลังจากที่เราได้เจอรุ่นน้องแล้วเรามาพบกับรุ่นพี่ดีกว่านะครับในวันนี้ครับมีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับ
ครับผมอยากจะฝากถึงน้องๆนะครับผมชีวิตในมหาลัยของเรานะครับผมมีแค่ครั้งเดียวนะครับผมต้องใช้ให้มันคุ้มนะครับผมอย่าปล่อยให้มันเสียไปนะครับผม
มาถึงอีกหนึ่งคณะแล้วนะครับน้องเรียนคณะอะไรครับ
คณะสถาปัตย์ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
วันนี้มีความประทับใจอะไรกับรุ่นพี่ไหมครับ
ค่ะก็รุ่นพี่เป็นกันเองค่ะแล้วดูแลดีมากเลยค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายขอ ID LINE ด้วยนะครับ
<laughs>
คราวหน้ามีกิจกรรมดีๆ อย่าลืมติดตามรับชมวันนี้ผมก๊อฟเดเดชรัตดาวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ